ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เปิดรายการมาด้วยความสุขความสนุกสนานนะคะเพราะเราจะอัปเดตเรื่องราวของสามคู่จิ้นค่ะที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากๆสามซีรีส์ค่ะที่ตอนนี้หลายๆคนถูกตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลายเป็นหวานใจกลายเป็นขวัญใจของน้องๆจากซีรีส์วายกันไปแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้มาเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสามคู่นี้จะมีคู่ไหนบ้างนะเริ่มต้นคู่แรกกันเลยค่ะกับซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อซีรีส์นี้นะคะโด่งดังไกลไปทั่วโลกเรียบร้อยแล้วและหลายๆคนบอกว่าความน่ารักของเฮียกับหนูเกื้อเนี่ยมันช่างเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆใช่ค่ะคุณผู้ชมหนูเกื้อกับเฮียเหลียนเนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายๆคนเนี่ยจับจ้องมาโดยตลอดรวมไปถึงค่ะความน่ารักของน้องซีพฤกษ์กับความลงตัวของน้องนุนิวมันทำให้ค่ะหลายๆคนบอกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลุดออกมาจากจอทีวีที่หลุดออกมาจากซีรีส์นะคะความน่ารักในชีวิตจริงของเฮียกับน้องนุนิวเนี่ยก็โมเมนต์ประมาณนี้เลยค่ะผู้ชมอย่างล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปเสพความน่ารักนะไปต่างจังหวัดกันแล้วก็ไปพักผ่อนนะคะรวมไปถึงค่ะคุณพ่อของน้องซีพฤกษ์เนี่ยก็ทำอาหารการกินให้น้องนุนิวรับประทานนะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่านี่แหละถือว่าเป็นคู่จิ้นที่น่ารักเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะหลังจากที่เราถ่ายภาพยนตร์เออถ่ายซีรีส์นะเป็นระยะเวลานานแล้วเรารู้จักกันเราสนิทสนมกันการที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันมาทำให้เรารู้ถึงความรู้สึกของคู่จิ้นของเรานะคะไม่ใช่เพียงแค่ในจอที่เรารู้จักกันไม่ใช่เพียงแค่ในจอที่คนพยายามเชียร์ให้จิ้นกันแต่นอกจอความสัมพันธ์ของเราและเรายังคงเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักนะคะกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เราหยิบยกขึ้นมาพูดในรายการขยี้บันเทิงค่ะขอยกให้คู่จิ้นน้องซีพฤกษ์กับนุนิวค่ะมาคู่ที่สองกันค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กำลังมาแรงมากๆคู่ของน้องอินสารินกับน้องจ๊อบนะคะคุณผู้ชมทัชพลนั่นเองคู่จิ้นคู่นี้โด่งดังมาจากละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้น ที่ทางช่อง สาม เอส ดี หมายมั่นปั้นมืออย่างมากนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จทำให้หลายๆคนเนี่ยถูกตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะหลงรักนะคะในส่วนของน้องอินสารินและหลงรักน้องจ๊อบทัชพลเช่นกันความสนิทสนมของทั้งคู่ก็ค่อนข้างสนิทสนมกันอย่างมากเลยนะคะเพราะอะไรเพราะความลงตัวในแบบฉบับของอินแหละความน่ารักในแบบฉบับของจ๊อบนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้น อินจ๊อบนะคะหรือว่า จ๊อบอินนะคะกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่าจับตามองและบรรดาแฟนคลับและคนรักนะคะน้องอินน้องจ๊อบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ค่ะต่างประเทศให้ความสนใจกับละครเรื่องนี้แล้วนะคะใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามด้วยสำหรับคุณหมีปาฏิหาริย์นั่นเองค่ะ มาอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่จิ้นนี้ออกแนวบูบูนิดนึงแนวมาเฟียนิดนึงนะคะเป็นซีรีส์วายที่ออกแนวมาเฟียหน่อยตีกันนะคะนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง KinnPorsche The Series นั่นเอง ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแจ้งเกิดไปแบบเต็มตัวแล้วสำหรับนะคะในส่วนของน้องมายกับน้องอาโปนั่นเองค่ะ คู่จิ้นคู่นี้กลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่าจับตามองมากๆ เพราะส่วนผสมที่ลงตัวของเขาและเขาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะฮะในมุมแบบฉบับของ bad bad นะฮะชายหนุ่มที่แบบโหลึกลับชายหนุ่มที่แบบมีการมีแนวบู๊นะในซีรีส์ KinnPorsche The Series รวมไปถึงฉากสยิว ฉากน่ารัก ฉากทนุถนอม ฉากลงสระนะคะเป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องนั่งเรือ ฉันต้องพายเรือ ฉันต้องแจวเรือไปกับพวกเธอนะคะเอาเป็นว่าค่ะเราก็รู้สึกเลยนะคะว่าความสนิทสนม ความน่ารักของน้องมายกับน้องอาโปเนี่ยในมุมมองของเล็กซี่นะคุณผู้ชมเล็กซี่มองว่าน้องทั้งคู่เนี่ยเป็นธรรมชาติน้องทั้งคู่มีความสดใสมีความน่ารักในแบบฉบับของมายและในแบบฉบับของอาโปนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้น ที่ขยี้บันเทิงจับตามองอย่างยิ่ง หนึ่ง สอง และสาม สามคู่จิ้นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลายเป็นสามคู่จิ้นหน้าใหม่มาแรงที่น่าจับตามองมากๆไม่ว่าจะเป็นคู่ของซีพฤกษ์นุนิวนะคะน้องอินน้องจ๊อบและอีกหนึ่งคู่มายกับอโปสามคู่จิ้นนี้เล็กซี่ confirm ค่ะว่าจะโด่งดังระดับโลกอย่างแน่นอนจ้า วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณอยู่ด้อมไหนนะคะคุณเป็นแฟนคลับของคู่จิ้นคู่ใดแสดงตัวได้นะคะในใต้คลิปหรือว่าในรายการของเราได้เลยนะคะฝากติดตาม Maya Hot News ของเราด้วยทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปดูซีรีส์ของน้องๆก่อนแล้วค่ะดูต่อดูต่อ